มึงตั้งนี่ไว้หรอไอ้
อะไร
ไอ้ที่อยู่ในเกมแล้วมันจะคลิกไอ้นั่นอะ
ฮะ คืออะไร
เปล่า มันไม่ตั้งมาโครไว้หรอ
มึงก็นี่ไม่ดี กดเข้าไปดิ
เออ
ไม่ต้องกด ในเกมก็เปลี่ยนมาโคให้แล้วไอ้เหี้ยยังไม่ต้องมาเปลี่ยนเอาออกทำไม
ไม่ชอบไง
ได้วินด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย อุตส่าห์ตายคนแรก
เกมยังไง
เย็ดแม่ทำไมกูไม่ยิงไปตั้งแต่เม็ดแรกวะไอ้สัตว์ ตาย ตายสิ
ห้องเต็มเหรอ เออห้องเต็ม มีของไหมเนี่ย
มี เฮ้ย ก็มองเหี้ยไม่เห็นเลยด้วย
ได้คลิปไหม
อ่านอยู่
มีเหรอ
ไม่แน่ใจ
เต็มเหรอ ไก่ไก่มาไก่มา
เออ คิดถึงเมียพี่บอสวะ
คุยคุยคุย
คิดถึงเมียพี่บอสนะรู้เปล่า
ไอ้พวกแฝดนรก
อะไรครับ
เออมาพี่บอสมาแก้เลยเปล่าวันนั้นโดนไปยับเลยนี่
เล่นใครมา
นัดเดียวพี่
พี่มีตัวเล่น
โอ้
ไอตัวนั้นตัวนั้นนะอาก้อยอะ
ไม่มีของเลยน้องเอ้ย
ไอสแตนไม้ก็พอแล้ว
ซื้อซื้อรหัสใหม่อย่างเงี้ยต้องซื้อรหัสใหม่ละ
<coughs> รอตังค์ดิน้อง
บอกเมียสิ
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่
เออว่าไง
เล่นปะนะ
เล่นเล่นอยู่นี่ไง
เล่นตัวไหนวะหนึ่งดาวเหรอ
วันช็อตวันช็อต
มามาเล่นห้องผมดิพี่ห้องห้องมันเต็มแล้วไงหรือว่าไง
เต็ม
ปาไงให้โดนตัวเองวะไอ้เหี้ย
มันรีบเปิดบาร์ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนล็อกข้างในเพื่อน
ไม่จบวะ
โอ้
อ้อ
ไอ้เหี้ยไปไหนเอ็มไม่เล่นเหรอ
เฮ้ย
ห้องห้องมันเต็มฮะ
ไอ้ออฟ ตัวเองขึ้นสองดาวเหรอ
ใช่ใช่
เล่นเอง
ใช่พี่ไม่ได้เล่นด้วย แค่เข้าเกมมาก็ขึ้นสองดาวแล้ว
ขายปะ
อืม อืม ขายแล้วผมเอาตัวไหนเล่นละพี่
เบอร์ครีม
โอ้โห
ไม่มีเหี้ยอะไรตัว ได้คิว
<coughs> ไม่มีบาร์ไม่มีซองไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูไม่เล่นไอ้สัตว์ ขอขายไอดีไม่มีไอดีเล่นละ
งานในเกมไปซื้อบาร์เลยพี่
มันจะมีมาขายหรือเปล่า
เออ จะมีอะไรอ่ะ
ถ้ามีก็น่าซื้ออยู่นะ
แต่ว่า เองลองกดไปที่ฉายาดูดิ ลองดูที่ตาในตาในสามอ่ะจะไม่ใช่อันสุดท้ายนะ เออมันมีสิทธิ์ในการซื้อบาเลตที่เป็นลายใหม่
เฮ้ย
ว่าไงพี่
ขอแปลนีโม่ครับ มีคนอยากให้รับเข้าแคนให้หน่อย
คนไหนอะ
ไม่อยากรับเลยอ่ะ มาวินศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะ รู้จักเปล่า
<laughs>
หัวเราะกัน
กูว่าแล้ว
เล่นตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับให้
ไม่อยาก เลยอ่ะบอกว่าพี่บอกว่าไม่เล่นตัวเสไง พี่บอกพี่ไม่ได้เล่นตัวเสหัวหน้าพี่ก็ไม่เล่น ตัวหัวแคนพี่ก็ไม่ได้เล่น
แล้วพี่หมูอยู่ไหนนี่
เอ้ย พี่เล่นพี่หมกอยู่
ตกอยู่ยังไงมันก็รู้
เออ ก็เล่นตัวเสแหละ แต่มันแต่มันเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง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 
โอ้ยเค โอ้ปวดหัว เฮ้ย สี่ดาวแล้ว ในแคนเราอะแอบแจ้น้องเมีย ไอ้เหี้ยสี่ดาวแล้ว กูไม่เห็น โอ้โหออกไปเหอะไอ้เหี้ยเขาปวดหัวไอ้เหี้ย
ใช้ชื่อพี่อย่าเล่นดีๆนะ อย่าติดลบนะ
top ตารางตลอดครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ออฟออฟออฟต้นตลาดเออมันมันท้ามันมันท้าไอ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 มอสอะจะเล่นกับมันเปล่า
โอ้มันยังเตะผมอยู่เลยพี่เมื่อกี้
จะจักตัวนึง
เออ
เนี่ยเหรอ
ไอ้คน คนชื่อเอ็กซ์แม่งเข้าไอดีพี่ลิฟซ้อนไอ้เหี้ยกำลังจะชนะอยู่แล้วแม่
สกอร์นำวินกำลังนำเลย
อะไรนะอะไรเนิร์ด
เจอจักเจอเจอจักตัวนึงใครใครใครมาบ้าง
โอ้ตัวเดียว
อยู่ไหน
พี่แบงค์
ปล่อยให้มันได้เล่นมั้งเฮ้ยไปไปกระทืบมันเดี๋ยวมันร้องไห้
อ๋อคู่อริกูเลย
สิบโมงห้องสี่เหรอ
อย่าไปลุมมันเลยเดี๋ยวมันก็หาว่า
สิบหกยี่สิบสองก็จัดอยู่ประมาณสี่ห้าตัว
ลุม
เฮ้ย แคนเนยแคนวาร์ปมา
เอาพี่เอา
บนดัน
อีตุ้มอยู่ปะ
เขาหอมอยู่
ไอแชมป์อยู่อ่ะ
ไอแชมป์อยู่เฮ้ย
ไปบ้างเลยเชิญ
ตามกูด้วย
มันมันทันตอนพี่ได้เล่นอ่ะเทศกาลทัน
พี่หมู พี่หมู และ
ว่าไงวะ
และ และที่พี่เห็นในแชตของ อันนี้เปล่า
ไม่ทันเธอ
อ่ะ
<coughs> ในแชตของไอ้พวก พวก
แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ
พี่โอ๊ตอะ
ตอนที่เธอจีบเขานั่นแหละช่วงนั้น
ว่าว่าไงนะพี่
ไอ้ที่พี่ลงในแชตพวกพี่โอ๊ตอะ แชตพูดคุยอะ
อ่าทำไมอ่ะ
เออ อ อันไหนวะ ใช่เปล่าวะ อ๋อ ลงสกอร์ ลงรูปสกอร์วิดีโออะ เออ พี่ พี่เชิญผมติดเข้าถึงเพจคืออะไร
เขาถึงเพจก็คือ
ผู้ดูแลไง
ทำอะไรกับเพจอะไรของพี่ก็ได้สมมติถ้ามีคนทักมาในเพจว่าจะเข้าแคนเนี่ยมันก็จะเด้งไปหาเองด้วยเองก็จะช่วยไปตอบในเพจได้แล้วก็จะเอาเพจพี่ไปทำไปโพสต์
ห้องสี่เต็ม
ได้
เมื่อเมื่อเมื่อที่ผมขโมยไป stream อะ
ใช่
อา
เออเหมือนที่ออฟมันทำมาถามออฟก็ได้
แล้ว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 กด กดรับไงก่อน
ก็มัน
ไม่รู้ว่ากดยังไงอ่ะ
ไม่มัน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 ให้กดยอมรับเลยไม่ใช่หรอ
ใช่
มันมียอมรับกับปฏิเสธมั้งถ้าจะไม่ผิดอะ
ที่ไหนอะ ตรงไหนอะ
พี่ก็กดเข้าไปที่ไอ้นั่นแหละที่ที่มันเด้งขึ้นมา แล้วก็
ไม่มีเด้งมาเลย
ไปพี่หมู
อ้าว
โอ้จากไอ้เหี้ยจากไม่เดินเลยพี่
ตามมาตามมา
จากไม่เดินเลย
อุ้ยงานกูว่าแล้ว
เออเริ่มแล้ว
นี่ไง มัน มัน มันเข้ามาส่องหน้าเพจอะถึงเห็น เนี่ยตรวจสอบคำเชิญกับปฏิเสธ
หมดแล้ว
นั่นแหละพี่
แล้วมาเล่น
เนี่ย เนี่ย กด สามสี่ รอบเนี่ยถึงมีให้ขึ้น
ไว้ขโมยขโมยไป stream ใหม่
เออ
รับไปแล้ว ผมติดตามเพจพี่
ไอสัตว์เอ้ยแม่งกูสานับกระสุน
กี่วันเนี่ย
แต่เพิ่งขึ้นติดตามสภาพ
ผมว่าเข้าใหม่โอ้พี่หมูวันนี้
ใช่เหรอ
อ้าวแพ้เหรอไอ้เหี้ย